สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูขนมโบราณนะครับ ที่ทุกๆท่านหรือหลายๆคนชอบนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าขนมฝักบัวนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาดูหน้าร้านเลยนะครับ ตอนนี้กำลังผสมแป้งนะครับ แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนนะครับ ขนมฝักบัวนั้นถ้าความอร่อยจริงๆนะครับ จะต้องกรอบนอกนุ่มในครับ นี่ครับ ลงไปทีละกระบวยนะครับหนึ่งกระบวยลงไปได้หนึ่งชิ้นนะครับ ทางร้านขายอยู่ที่หกชิ้นยี่สิบบาทนะครับ ดูเขาก็ทอดไปกลมๆนะครับ
Wow.
ตรงกลางจะป่องๆนะครับ แล้วก็ขอบจะกรอบนุ่มอร่อยนะครับ อ่ากรอบนอกนุ่มในนะครับ ตัวนี้คือในส่วนของขนมฝักบัวโบราณนะครับ ก็ไม่ใช้น้ำมันมากเกินไปนะครับ การทอดฝักบัวนะครับ ตามที่ได้สอบถามกับเจ้าของร้านนะครับ บอกว่าถ้าอยากให้มันขอบมันเกรียมหรือแผ่นมันบางจะต้องใช้น้ำมันน้อยนะครับ แต่ถ้าเหมือนในภาพนี้ครับ ตอนที่ทุกท่านเห็นตอนนี้คือใช้น้ำมันที่มีจำนวนเยอะหน่อย ก็จะทำให้ตรงกลางมันสูงขึ้นมานูนขึ้นมานะครับ แล้วก็จะให้เป็นลักษณะนุ่มตรงกลางนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบนุ่มๆ ก็สำหรับคนที่ชอบทานขนมฝักบัวแบบนุ่มๆนะครับ ก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับพิกัดร้านนะครับจะตั้งอยู่บริเวณถนนด้านหน้าอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็จะขายในช่วงเช้าๆนะครับ ก็ไปถึงประมาณสัก สามสี่ โมงเช้านะครับ ก็จะหมดแล้วนะครับ ก็สามารถแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนได้นะครับ มารับประทานได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นขนมฝักบัวโบราณนะครับ ทำใหม่ๆสดๆทุกวันนะครับ กรอบอร่อยนะครับ ทานแล้วต้องกลับมาทานอีกครับ แนะนำเลยการันตีร้านนี้เลยครับ อร่อยมากๆ และก็ในส่วนของน้ำมันก็เปลี่ยนใหม่ทุกๆวันนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้กรอบมากสีเหลืองทองนะครับ น้ำมันใสนะครับ ก็ทำให้ลดอาการเป็นไขมันอุดตันต่างๆได้นะครับ ตอนนี้ก็กรอบๆอย่างนี้เลยครับ ขอบๆนี่กรอบนุ่มนะครับ ตรงกลางนุ่มนะครับ ด้านข้างกรอบนี่ครับ ก็ทอดไปเลยครับ เหมาเรียบร้อยครับ ชิ้นนี้แปดชิ้นนะครับ อ่า ต่อแม่ค้าเลยขอยี่สิบบาทได้ไหมนะครับ ตอนนี้ก็มาลองชิมได้นะครับ สำหรับคนที่ชอบทานนะครับ ขนมฝักบัว คุณแม่สมรนะครับ แวะเวียนมาอุดหนุนได้ครับ